กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ coachkeyboardz ครับบิ๊กอ๊อดย้ำจะช่วยเหลือเต็มที่ครับแต่รับไม่เคลียร์หนี้พนันบอลให้ศราวุธนะครับพลตำรวจเอกดร.สมยศ พุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยยืนยันครับพร้อมหาทางช่วยเหลือศราวุฒิ มาสุขอดีตนักเตะทีมชาติไทยที่กำลังประสบปัญหาติดหนี้สินนะครับโดยจะเป็นการหาทางแก้ปัญหาอย่างเต็มที่แต่จะไม่นำเงินไปจ่ายหนี้ให้กับแข้งรายนี้ครับและจะไม่เรียกเจ้าหนี้กับนักเตะมาตกลงเพื่อหาข้อยุติอย่างแน่นอนครับล่าสุดนายกอ๊อดกล่าวในที่ประชุมยืนยันจะหาทางช่วยเหลือแต่คงเป็นไปไม่ได้ครับที่จะเอาเงินส่วนตัวไปให้นักเตะจ่ายหนี้สินและจะเป็นไปไม่ได้ที่จะเรียกเจ้าหนี้กับเจ้าตัวศราวุธมานั่งเจรจาหาข้อยุติครับแจ้งชัดตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับนักเตะโดยตรงนะครับก็เป็นอัปเดตข่าวของศราวุธครับให้ได้มีข้อมูลเข้ามาให้แฟนบอลได้ติดตามกันนะครับส่วนทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องรอเจ้าตัวเองครับเข้ามาพูดคุยเพื่อหาทางแก้ปัญหากันต่อไปก่อนครับถึงจะรู้แนวทางในการแก้ปัญหานะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับ1 ไลค์ 1 แชร์ของท่านครับจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเรานะครับท่านสามารถกด Subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ